หนึ่งในขั้นตอนในการคัดเลือกแอร์นะคะ ก็คือการเอื้อมแตะเนาะการเอื้อมแตะคืออะไร นี่เลยค่ะจะสอนให้ ก็คือการที่เราต้องเขย่งแล้วก็เอื้อมนะ ให้ได้อยู่ที่ สองร้อยสิบสองเซนติเมตรนะคะ เหตุผลต้องมีการเอื้อมแตะเพราะว่าบนเครื่องบินเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะมี overhead bin ที่สูง แล้วก็เวลาทำงานต่างๆเนี่ย compartment อยู่สูงใช่ป่ะเราจะไปเรียกสจ๊วตเหรอ สจ๊วตเธอเก็บให้หน่อย หยิบให้หน่อย ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่แบบทำไมเขาจะต้องมีการเอื้อมแตะได้ ดังนั้นนะคะ สายการบินที่ใช้เกณฑ์ในการเอื้อมแตะเนี่ยก็จะเป็นสายแขกทั้งหมดเลยนะ รวมถึงของ Japan Airlines ก็มี แล้วก็ของ Singapore Airlines ก็มีนะคะ สายในไทยเนี่ยการบินไทยก็ให้เอื้อมแตะเช่นกัน ดังนั้นทุกคนต้องให้ความสำคัญในการเอื้อมแตะ มันไม่ได้หมายความว่าน้องจะสูงถึงเท่านี้เท่านั้นแล้วจะผ่าน แต่ว่าน้องก็จะต้องเอื้อมให้ถึงเช่นกันนะคะ วิธีการเอื้อมนะเขาก็ต้องดูด้วยว่าเวลาเราเอื้อมเนี่ยนะ เรามีบุคลิกภาพยังไง ไม่ใช่ไปถึงอยู่ด่านหน้าแล้วแบบว่า เออออกกำลังกาย <laughs> แล้วก็เอื้อมไม่ได้ เราก็ต้อง keep manner ค่อยๆถอดรองเท้า แล้วก็เอื้อมแตะให้สวยงาม และนี่ก็คือขั้นตอนที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเนาะ ฉะนั้นกลับบ้านไปฝึกเอื้อมได้นะคะ